ตามกดเนี่ยแล้วก็สไลด์เนี่ยนะอันจะได้
โอเคปัดซ้ายปัดทางซ้าย
กด สวัสดีครับสวัสดีครับลูกเพจได้ยินเสียงไหมเอ่ย สวัสดีครับมันจะมืดมืดหน่อย โอเคสวัสดีครับลูกเพจ อันนี้ เป็นไลฟ์สดของเมย์เองนะคะเป็นทีมหนึ่งนะครับทีมที่ต่อจากเมื่อกี้ที่ไปส่งที่ลาดปลาเค้ามานะครับตอนนี้ มาถึงบางบัวทองเรียบร้อยแล้ว
กูรับ
บางคูรัดโอเคบางคูรัดบางบัวทองนะครับ ที่อารมณ์ฮอตบอกดูไลฟ์น้องไม่โอเคครับแบ่งกันไปเดี๋ยวมีทีมน้องไนท์น้องก้อง ทีมเบลแล้วก็ทีมเมย์เนาะวันนี้ก็ส่งกัน ให้เต็มที่ช่วยให้ได้มากที่สุดนะครับตอนนี้กำลังเข้าซอยบ้านหมู่บ้านของพี่วันวิสามาแล้วนะครับ พี่วันวิสาเนี่ยมีอาการเหนื่อยหอบหายใจลำบากนะครับผม แล้วก็มีอาการถ่ายท้องนะครับแล้วก็เวลาพูดหรือเวลาเดินเนี่ยค่อนข้างจะแบบจะเหนื่อย นะครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องโทรหาพี่เขาก็เลยต้องเอาเครื่องผลิตออกซิเจน
เนาะ
เอาออกซิเจนปลายนิ้วต้องเข้าไปเลยออกซิเจนปลายนิ้ว นะครับแล้วก็อาหารน้ำยามาให้นะครับสวัสดีครับสวัสดีลูกเพจที่เพิ่งเข้ามานะครับตอนนี้ที่เห็นมืดๆ
อะไรวะ
ที่เห็นมืดๆนะครับกำลังมา ส่งเครื่องผลิตออกซิเจนนะครับ เสียงเบาเหรอครับฮัลโหลเสียงเบาใช่ไหมเอ่ย โอเคเอาเครื่องผลิตออกซิเจนอาหารน้ำแล้วก็ยานะครับมาให้กับทางผู้ป่วยนะครับผมเสียงเบามากเหรอฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมหรือว่าใส่แมสหรือเปล่า ได้ยินไหมเอ่ยเดี๋ยวนะ
นี่คือเป็นวงเวียน
แป๊บนึงนะ โอเค ยังเบาอยู่ไหมเอ่ย สักครู่นะ
ซอยอะไรครับ นี่ซอย 9
เตงเขาอยู่ตรงวงเวียนน่ะเขาตรงมาจนสุดเลยใช่ไหม แล้วเขา ในหมู่บ้านน่ะ หรือว่าเขาเลยมาแล้ว หรือเขาเลยมาแล้ว อ๋อต้องออกจากตรงนี้ก่อนตามเราออกตรงนี้พี่ผมอยู่ในวงเวียนหมู่บ้านอะไรไม่รู้เนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นวงเวียนอะ
หมู่บ้านศึกษา3
เลยไปแล้วใช่ไหมโอเค
เอาเลยไปแล้วเหรอเลยแล้วเหรอ
อ๋อ ข้ามสะพานสูงๆมาอย่างเมื่อกี้เราอะ ตาม
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเขาขอวนออกไปก่อนนะโอเค งั้นเท่าเขาเข้ากับเขาตอนนี้เขากำลังหันหน้าออกไปทางที่จะออกหน้าหมู่บ้านเมื่อกี้ อ่าฮะใช่ไหมมันพฤกษา ไม่แน่ใจอ่ะอ่าฮะ
สาพฤกษาพฤกษา
ครับผม อ่าออกมาเดี๋ยวนะตอนนี้เขาอยู่ป้อมเล็กๆอ่ะสีฟ้า
ต้มยำหน้าหมู่บ้าน
ป้อมยาม อ๋อเลี้ยวขวาตรงเซเว่นใช่ไหม
อ๋อโอเค
โอเคงั้นเลี้ยวขวาตรงเซเว่นโอเค สักครู่นะ โอเคคุณพี่นี่คุณพี่ไม่สบายด้วยหรือเปล่า ติดเหมือนกันใช่ไหมพี่ อ๋อตรวจผลตรวจออกแล้วใช่ไหม
เลี้ยวขวาแล้ว มีจุดสังเกตไหม
อ๋อโอเคโอเค อืมแต่ก็ต้อง safe safe หน่อยนะพี่ถ้าอยู่ร่วมกันเนาะ โอเคตอนนี้เขาเลี้ยวเซเว่นมาแล้วเราตรงมาตอนนี้เขาเลยเมืองไทยสินเชื่อมาแล้ว ตามทางไปเลยพี่ตาม ครับโค้งตามทางไปโอเคแล้วก็โค้งไปตามทาง ครับโค้งมาแล้วพี่ จะมีสะพานข้ามสูงสูงใช่ไหม
นี่ไงสะพานหน้า
อ่า ตามทางไปเรื่อยๆแล้วก็เลยสะพานคือตรงใช่ไหมหรือว่าโค้งตอนนี้มันอยู่สามแยกว่าสี่แยก ตรงนี้มันเหมือนสี่แยกอะเขาต้องเลี้ยวซ้ายใช่ไหมตัวเองพอมันมาเจอโอเคเลี้ยวซ้าย
นี่ จุดแยก เลี้ยวขวา
อ๋อตามทางหลักโอเคตรงไปเรื่อยๆแล้วก็จนกว่าจะเจอสะพานเหรอพี่
ครับ
โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะนี่คุณพี่ไอมากี่วันแล้วเนี่ย
ผมไอมา ตั้งแต่ วันจันทร์ครับ
ตุมตามตามไปทางหลักนะตัวเองพอตรงไว้แล้วก็จะเจอสามแยกก็ต้องโค้งขวาไปเนาะ
ใช่ครับ
โอเคขวาตาม
คือจะเห็นสะพาน อีกสะพานหนึ่งครับสะพานสูงๆอะครับ
โอเค อ่าฮะโอเคแล้วคุณพี่กับแฟนเนี่ยใครป่วยก่อนเอ่ยเขาขอรบกวนถามแฟนป่วยก่อนเนาะแล้วก็ผล
แฟนครับ แฟนป่วยตั้งแต่พุธที่แล้วครับ
อ๋อแล้วก็มีอาการปุ๊บแล้วพี่ก็พอผลก็ออกแฟนผลออกว่าเป็นแล้วก็พี่ก็ยังไม่ได้ตรวจเลยใช่ไหม
ใช่ครับทั้งบ้านคือยังไม่ได้ตรวจเลยครับ
อยู่กันกี่คนคุณพี่
7ครับ
โอ้ เจ็ดคนแล้วแยกกันอยู่ยังไงเอ่ย
คือผมเป็นบ้านชั้นเดียวหอสองห้องนอนครับพ่อกับแม่เขาก็ต้องนอนรวมกันอีกห้องหนึ่ง
โอ้โห แยกเลยใช่ไหม
แล้วก็ผมใช่ครับแล้วก็ผมกับแฟนก็ต้อง นอนอีกห้องหนึ่งครับแล้วก็ยายครับยายนอนข้างนอกครับ
โอ้โหพี่ต้อง safe safe เลยนะอย่างนั้น
แล้วก็ลูก แล้วก็ลูกอีกสองคนครับ
แล้วน้องนี่ตรวจยังเอ่ยคุณพี่
ยังเลยครับผมไม่ไปไม่มีที่ตรวจเลยครับผมประสานผมไปผมก็ไม่ได้ตรวจนะครับ
อือหืออ๋อตามโค้งไปตามทางหลักนะโอเค เออตายคุณพี่งั้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะช่วยดูอีกที่โน่นสะพานช่วยดูให้อีกทางหนึ่งนะพี่แล้วนี่พี่ไอโอเคเขาเอายามาให้ด้วยเดี๋ยวเรากินแล้วก็มีพวกถ้วยร้อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเอามาให้ลังหนึ่งแล้วก็น้ำดื่มอะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ ครับ ครับ
โอเคคุณพี่ยังไม่เคยต่อเครื่องออกซิเจนใช่ไหม เครื่องโอเคงั้นเดี๋ยวเขา
ไม่เคยเลยครับ
add ไลน์แล้วเดี๋ยวเราสอนกันอีกทีทางนั้นก็ได้หรือไม่ก็เดี๋ยวเขาโทรไปไม่ยากไม่ยาก
ขึ้นมาแล้ว
ครับ
ได้ได้โอเคเขาข้ามสะพานมาแล้ว
อ๋อพี่ข้ามสะพานไปแล้วพี่ก็ขับตรงไปเลยครับตรงไปเรื่อยๆ
เขาเห็นเซเว่นข้างหน้า
ประมาณ ใช่ครับเลยเซเว่นอีกครับ
เลยเซเว่นมาอีกนะ
เลยเซเว่นไปจะมีขวามือจะเป็นคล้ายๆตลาดนะครับเป็นตลาด
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
เป็นตลาดเลยครับตลาดสมคิดครับขวามือ
ครับ ครับผม อ่าฮะ
พอพี่เลยตลาดสมคิดไปประมาณถัดจากตลาดซอยที่สองครับพี่เลี้ยวขวาเลยครับ
อ๋อโอเค ถัดจากตลาดไปซอยที่สองเลี้ยวขวานะ โอเค
ซอยที่สองแล้วขวา มีตลาดใช่ปะ
ตลาด
มีซอยหนึ่ง
ซอยที่สองเดี๋ยวนะ เอ๊ะข้างหน้าจะขายเขาอยู่ตรงร้านถ่ายภาพโอเค20เซแล้วเซเว่นขวามืออ่ะเขาเลยไปยัง เลย
นี่เหรอ
อ๋อเลยเซเว่นขวามือไปอีกใช่ไหม ตอนนี้เซเว่นอยู่ฝั่งขวา อ่าโอเคนี่อ๋อที่มันมีที่จอดรถใช่ไหมตลาดอ๋อโอเคแล้วก็เซเว่นปุ๊บเราโค้งมา ตามช้าๆเดี๋ยวซ้ายมือเนาะจะมีที่ แป๊บนึง
ซอยที่หนึ่งเหรอ
ซ้ายมือจะมีที่ซักผ้าซ้ายมือจะมีที่โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอชะลอสักครู่ มีเครื่อง
นี่ไง
อ๋อโอเคโอเคเจอแล้วพี่เข้าซ้ายเหรออ๋อเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เนี่ย
โอเคเลี้ยวขวา ครับผมเลี้ยวมาแล้วพี่ อ่าฮะ
เออ
ตรงไปเรื่อยๆต้นไม้ใหญ่ๆซ้ายมืออ๋อเป็นรั้วสนามบอล โอเค อ่าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อือหืออือหือแล้วของพี่อยู่ซ้ายหรือขวาบ้านคุณพี่ ซ้ายใช่ไหม พี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวเห็นรั้วถ้าเห็นรั้วสนามบอลเราเลี้ยวซ้าย โอเคเดี๋ยวนะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อ๋อข้างหน้านะ
เขา เดี๋ยวนะแล้ว
อ๋อนี่ไงมีสนามบอล
อ่าฮะแล้วเขาต้องเลี้ยวซ้ายเข้าไปใช่ไหมก่อนถึงใช่ไหม
มีถังขยะสีเหลืองใช่ไหม
อ่าเลี้ยวซ้ายดิ จะมีกระบะสีแดงจอดหน้าบ้าน โอมันจะเป็นซอยเล็กใช่ไหมพี่ โอเคเดี๋ยวนะอ่ะตรงไป อ๋อของพี่กระบะสีแดงจอดอยู่ขวามือใช่ไหม อ๋อโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวพี่รออยู่หน้าในรั้วก่อนนะแล้วเดี๋ยวเขาเอาของลงให้แล้วเดี๋ยวพี่ค่อยออกมา
บ้านไหนเอ่ย
พี่เปิดไฟหน้าบ้านหน่อยได้ไหมไม่รู้หลังไหนเดี๋ยวนะแป๊บนึงจะรอก่อนตาม
เปิด
ครู่
นี่ใช่ไหม
อ๋อออกมาแล้วใช่ไหม อ๋อโอเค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 ตามเลยไปนิดนึงโอเคจอด โอเคพี่แค่นี้ครับ โอเคลูกเพจจ๋าตอนนี้เรามาถึงที่บ้านของคุณพี่วันวิสาแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะทยอยเอาของลงเดี๋ยวแม่ขอจัดยาและอาหารให้พี่เขาก่อนนะ ของพี่วันวิสาจะมี ของพี่ อันนี้พี่ปอ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ตอนนี้เดี๋ยว ต้องจัดยาเห็นอยู่ ไม่ใช่ อันนี้ โอเคเจอแล้ว
ข้างบ้านนะครับ ไม่มีใครช่วยเขาเลย
อะไรนะพี่จ๋า
บ้านข้างบ้านเนี่ยครับถัดไปประมาณ3
ครับ
หลังนะครับคือเขาก็ติดโควิดแต่ก็ไม่มีติดต่อใครได้
ครับ เหรอ เหรอ
ใช่ครับ
โอเคแล้วพี่มีเบอร์เขาไหมอ่ะ
ไม่มีครับแต่ผมข้างบ้าน
อ๋อ
เขาบอกผมมาอีกที
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวถ้าสมมุติพี่มีโอกาสได้เบอร์เขาหรือติดต่อได้ให้เขาสแกนไปที่หน้าเพจก็ได้เหมือนที่พี่ทำอะนะลองเข้าไปดูพี่เนาะ
เปิดไฟหน้าบ้านให้หน่อยได้ไหม
พี่เปิดไฟหน้าบ้านหน่อยได้ไหมอ๋อมันไม่ติดใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรให้ตามเปิดท้ายมา
เครื่องใช่ไหม
เครื่องหนึ่งเห็นนะโอเคมีเครื่องออกซิเจนนิ้วนะครับแล้วก็ยา โอเค ปึ๊บ
มาครับ
โอเคสักครู่ แล้วก็มี อาหาร ตามอาหาร น้ำสี่ ปึ๊บ อึบ อึบ ชะชะ โอเคมีน้ำมีอาหารมียามีออกซิเจน พี่ตามอันนี้ออกซิเจนนิ้วกับยาไว้บนกล่องเครื่อง น้ำ โอเค ตามพี่ถ่ายรูปให้พี่ตามไปยืนไป โอเค
เดี๋ยวนะ
โอเค หนึ่ง สองสาม เห็นนะ มันมืด หนึ่งสองสามมืดว่ะแป๊บนึงเปิดแฟลชก่อน
เนี่ย
หนึ่งสอง โอเค อ่ะพี่จอม พี่จ๋าอันนี้ที่เอามาจะ มีถ้วยร้อนนะลังหนึ่งก็คือถ้วยร้อนเนี่ยไม่ยากเราก็มันจะมีถุงร้อนอยู่ข้างในอ่ะเราไม่ต้องก้มต้มน้ำอะไรเลยใช้น้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยครับเทใส่เดี๋ยวมันจะเดือดเองอันนี้เอาไว้ อยู่น่าจะเยอะแล้วบ้านพี่อยู่หลายคนใช่ไหมโอเคอันนี้เราเอามาให้ลังหนึ่งแล้วก็มีกล่องใหญ่เนี่ยเป็นเครื่องผลิตออกซิเจนสำหรับพี่ผู้หญิงนะครับแล้วก็มีออกซิเจนปลายนิ้วแล้วก็ยาแล้วก็มีน้ำดื่มนะ โอเค ให้พี่เขา พี่จ๋าพี่ชู2 นิ้วให้หน่อยนะสู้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 เป็นกำลังใจให้ นี่นะครับของโอเคเราที่เอามาให้กับทางพี่วันวิสาแล้วก็ครอบครัวเนาะ ครับพี่จ๋าขอบคุณมากนะครับหายไวๆนะพี่นะถ้าเกิดมีอะไรก็ติดต่อไปนะ เดี๋ยวผมโทรมาบอกวิธีการต่อเครื่องผลิตนะขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคพี่ตามปิด โอเค ตอนนี้เมย์กับตุมตามนะครับเอาของลงไปไว้ให้กับพี่วันวิสาแล้วนะคะบ้านพี่วันวิสาเนี่ยอยู่กันทั้งหมดเดี๋ยวเมย์เล่าให้ฟังก่อนเนาะเดี๋ยวอาจจะงงกันว่าเอ๊ะอะไรมืดๆแล้วพูดอะไรก็ไม่รู้ เนาะโอเค คืออย่างนี้ ตอนนี้เมย์กับตามมาที่แถวบางบัวทองนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย อ่ะค่อยๆถอยออกไปเขายังไม่ออกมาเอา นะครับ
เปิดว่า
โอ้ย
คือแฟน
โอเคนะครับ นี้เมย์วันนี้มีหลายทีมมากเลยนะครับที่เราจะทยอยเอาน้ำเอาอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะไปช่วยผู้ป่วยนะครับ บ้านของพี่วันวิสานะครับอยู่กันทั้งหมด7คน นะครับตัวพี่วันวิสาเนี่ยป่วยนะครับตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะ ก็มีอาการไอเจ็บหน้าอกนะครับหายใจเหนื่อยหอบนะครับแล้วตอนนี้แฟนก็มีอาการเริ่มเมื่อกี้เหมือนที่เสียงถ้าเกิดลูกเพจได้ฟังตั้งแต่ต้นนะครับก็คือเสียงแกแบบ ค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็หอบนะครับผม ก็เหมือนมีอาการไอเพราะว่าแต่พี่เขายังไม่ได้ไปรับการตรวจ บ้านเขาเนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียวเขาอยู่กัน7คน นะครับมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีคุณพี่วันวิสาแฟนเขาแล้วก็คุณยายแล้วก็มีลูกอีก2คนนะครับทุกคนยังไม่ได้รับการตรวจนะครับมีพี่วันวิสาได้ตรวจนะครับแต่ว่าพี่ผู้ชายแฟนแล้วก็ลูกกับคนในบ้านยังไม่ได้รับการตรวจเนาะเพราะว่าพยายามประสานแล้วแต่ยังไม่มีที่ที่จะสามารถไปตรวจได้นะครับ เราก็ช่วยเท่าที่เราจะช่วยได้จริงๆนะครับช่วย ด้วยใจช่วยจริงๆเพราะว่าแบบ เข้าใจเลยว่าแบบบ้านมันไม่ได้มีพื้นที่อะไรมากเลยเป็นบ้านทาวน์เฮาส์นะครับ แล้วอยู่กัน7คนมี2ห้องนอนในบ้านหลังนั้นนะครับตัวพี่วันวิสาก็มีอาการเหนื่อยหอบเราก็เลยเอาเครื่องผลิตออกซิเจนเนี่ยมาให้พี่วันวิสาแล้วก็ออกซิเจนปลายนิ้วไว้วัดนะครับเลย นะครับโอเคตอนนี้เอาน้ำเอาถ้วยร้อนนะครับที่มีพี่ ใจดีทุกคนที่พยายามช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับเอามาเพื่อที่จะได้ร่วมช่วยผู้ป่วยด้วยกันนะครับก็เอาน้ำเอาถ้วยร้อนนะครับอาหารยาต่างๆเนี่ยมาให้พี่วันวิสาละเดี๋ยวอีกสักครู่เมย์ก็จะโทรไป ให้ต่อเครื่องให้พี่วันวิสานะครับป้าเกษราสวัสดีครับ ขอบคุณครับมีทีมน้องเบลน้องก้องน้องไนท์ด้วยนะครับ แบ่งกันไปคนละสายเนาะเมย์มาฝั่งนี้เดี๋ยวเมย์จะต้องมุ่งตรงไป ในพื้นที่นนทบุรีอีกแต่ว่าไปแถวปากเกร็ด นะครับจบจากปากเกร็ดแล้วเมย์จะต้องวิ่งไปต่อบางซื่อจตุจักรนะครับวันนี้ของเมย์ได้มาทั้งหมด5เมื่อกี้จบไปแล้ว1ที่ลาดปลาเค้านะครับอันนี้ก็เดี๋ยวอธิบายวิธีการต่อออกซิเจนก็เรียบร้อยเคสที่2นะครับแล้วเดี๋ยวเมย์ก็จะได้ไปต่อที่ปากเกร็ดอีกแล้วก็บางซื่อจตุจักรนะครับ ฮะตอนแรกก็รู้สึก แปลกใจนึกว่าแบบโอเคถ้าพื้นที่บ้านของพี่วันวิสาเนี่ยมีพื้นที่เยอะแล้วอยู่7คนเนี่ยโอเค แต่ตอนนี้คือแบบกลายเป็นในทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวมี2ห้องนอนแล้วอยู่กัน7คนค่อนข้างลำบากเลยเราเข้าใจแล้วอีก6คนในนั้นยังไม่ได้รับการตรวจแล้วมีเด็กน้อยอีก2คนด้วย นะครับก็ เดี๋ยวจะพยายามลองประสานลองหาให้อีกทีนะครับว่าจะทำยังไงได้บ้างที่พี่ผู้ชายจะไปตรวจได้แล้วก็คนในบ้านไปตรวจเนาะเด็กน้อยด้วยเพราะว่าพี่ผู้ชายเริ่มมีอาการไอแล้วนะครับ เสียงแผ่วๆถ้าเกิดได้ฟังเมื่อสักครู่นะครับ โอเคก็ถือว่าต้องช่วยกันเนาะอะไรที่ช่วยได้เราก็พยายามเต็มที่นะครับแล้วก็ save ตัวเองเหมือนเดิมครับไม่เข้าใกล้ไม่ได้เข้าไปอยู่ตรงนั้นนะครับเราเอาแค่ของวางไว้หน้าบ้านอย่างที่เห็นนะครับ มีแค่เอาของวางไว้อย่างเดียว ครับผมโอเคงั้นลูกเพจเดี๋ยวน่าจะมีไลฟ์ของน้องไนท์น้องก้องแล้วก็น้องเบลต่อเนาะเดี๋ยวทางฝั่งของเมย์เคสที่2ที่ วันวิสานะครับเมย์เอาของไปให้พี่เขาเรียบร้อยแล้วเหลือแค่โทรคุยกับพี่เขาแล้วก็อธิบายเรื่องการต่อเครื่องผลิตออกซิเจนเนาะก็จบเป็นเคสที่2แล้วเดี๋ยวเมย์จะได้ไปต่อที่ปากเกร็ดต่อเลยอีก3เคสครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์ให้อีกครั้งหนึ่งนะคะผมไปก่อนนะครับบ๊ายบายตุ้มตาม
บ๊ายบายผมจัง
<laughs>